สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคน พูดแรงไม่ได้ เดี๋ยวนางรู้ตัว คือตอนนี้กำลังนอนดูทีวีครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งมานอนเบิ่งโทรทัศน์พี่น้อง เลยมาดูทีวีดูครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปมา3-4-5 วันแล้วนะ รับผิดชอบหน่อยนะลูกนะ บอกแห้งบ่ได้พี่น้องนั่งอยู่รู้ตัวพี่น้อง เด้ เป็นไงเพิ่นเบิ่งทีวีเพิ่นเบิ่งทีวีพี่น้องเบิ่งการ์ตูน คันพ่อบ่เปิดการ์ตูนให้บ่ได้เด้ กวนแม่แม่บ่เฮ็ดแนวกินอยู่ข้างนอกพุ่นน่ะ เบิ่งมาดเพิ่นเบิ่งทีวี มาด เด้อ ลูกใครวะ น่ารักน่าชัง พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบ้ย นี่ ทำไมมาดจังเลย ดูมาดดูมาด ดูมาด ดูมาด ดูมาดพี่น้องดูมาด ดึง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  ไม่สนใจเฮ้ยสุดยอดมาก ดูครับดูครับ มานา มานาหน่อย มานาเอ้ย มานาครับ มือบนหัวการ์ตูนเลยไม่สนใจพี่น้องเลย ไม่สนใจเลยใช่ไหม ไม่สนใจลุงป้าเลยใช่ไหม ป้า โต แม่ลูกผู้ใดสมตาหัก แม่บอกคนนี้ลูกผู้ใดคือตาหักใช่ไหม
ลูกแม่มน
เอาแม่ลูกพ่อเพชรบอก
บ่
เอา คนจะนอนต้นดูบ่
แม่แต่ข่อยก็ยังออกมาต้นดู
<laughs> มันนะลมเพิ่นพัดลมได้ปิวผมบ่ได้แวะแวะพี่น้อง เจ้าสิบ่เบิ่งกล้องให้พอเลยบ่เดี๋ยวนี้เนาะ ไปนอนเบิ่งทีวีตะวันสัตว์เด้ ลูกไผเด้ไปเล่นน้ำยาหมดมื้อ คันได้อยู่น้ำยาก็อยู่เด้พี่น้อง ซุมื้อนี้มันอยู่เด้มันจักความขึ้น แม่ก็เฮ็ดแนวกินอยู่ทางนอก พ่อจักเฮ็ดแนวใดพ่อก็เปิดการ์ตูนให้ เปิดการ์ตูนกอไก่กอกาแล้วเพิ่นก็ร้องนำแล้วบัดนี้ก็เอ้ยก็ไก่ก็ไข่ละอยู่ในเล้าก็ขวดละของเราอย่างนั้นพี่น้องหมดมื้อแล้วก็การ์ตูนมีพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า สิบ่ทักทายสิบ่หันยิ้มใส่กล้องเนี่ยจักหน่อยเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ มันนะ มันนาครับ มันนาเล็บพระ เบ้ยมาดเลยเจ้า มาดเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งลองเอาบังหน้าดู มาดที่สนใจมันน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 ี่ บังเนี่ยบังเนี่ยมันขัดใจเนี่ยมันขัดใจเนี่ยลองดูมานาโดนขัดใจตอนดูทีวีครับ ดูดูครับโดนขัดใจครับเอาแสดงเป็นกิริยาออกมา ถ้าโดนขัดใจเป็นไง มาเอาโดนขัดใจเอา เอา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 โดนขัดใจเอาโดนขัดใจเอา เอาโดนขัดใจเอาเอาเอาโดนขัดใจก่อนเอา โดนขัดใจเอาโดนโอ้โห บ่มองเลยพี่น้องโดนขัดใจเอาโดนขัดใจคือบ่วิดปับ โดนขัดใจเอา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 โดนขัดใจเอา เอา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 โดนขัดใจโอ้มาขัดใจนะพี่น้องเอาสู้แล้วสู้แล้วเอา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  เอาหัวจะได้เอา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  เอา หัวจะได้ มาตั้งโดนลาไปก่อนจ้า